โดนครับนะ โอ้ยอะไรเนี่ย test ไป test มาโดนจนได้ฮะ test เหยื่อ ออกเบ้าตาเลยฮะนี่นั่ง test เหยื่ออยู่ฮะเอาเหยื่อมาตี test นะฮะ จัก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 เอาเหยื่อมา test นะ test เหยื่อ นี่ฮะ กัดตัว test เลยฮะทะลุเลยฮะ นี่นะกระเป๋าอยู่ข้างล่างนะนั่ง test เหยื่ออยู่หน้าท่อพอดีจับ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 เอาอุ้มอยู่เลยจบ ตาเลย โอเค โดนแล้วครับโดนแล้วครับแต้มสองครับนะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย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 ถ่ายไงดี โดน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  นี่ฮะตัวที่สองมาแล้ว นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ แต้มสองแต้มสองครับแต้มสอง นี่ครับนี่ครับ เอ้ยหลุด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 ไปเลย เนี่ย เอางานมา test นะครับ test จากหมายจริงฮะตีไปด้วย test ไปด้วยฮะตีปลาไปด้วย งานตัวเล็กๆนะครับ จับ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 ตูมนะฮะ นี่ฮะเทจากหมายจริงเลย โอเคครับ เนี่ยเดินตีนะครับไซแวนมีเยอะนะไซแวนกัดดีครับแต่ไม่โดนเบ็ดนะเล็กจัด หาตัวยากครับช่วงนี้ปลามีตัวเป็นโดนนะแต่มันไม่ค่อยมีตัวนะมีตัวเล็กๆกัดไม่โดนเบ็ดนะครับ นะรถอยู่นู่นฮะ โดนครับนะโดนแล้วครับ โอ้จะจ่าเลยฮะจะจ่าแล้วครับ หนึ่งตัวครับโดนครับโดนครับไล่สวยครับโอ้โหมาแล้ว โอ้โหจะเริ่มครับ โอ้นี่ครับ อ้วนตับฮะ ตัวนี้เกือบโลฮะ6-7 ขีดได้ ไอ้สวยเลย งามๆแล้วนะไม้เดียวเลยฮะ สวยงามครับ ไม้เดียวเลยตูมเลยเนี่ย ไม้เดียวครับ ตูมเลย นี่ครับสวยงามในที่เกิดเหตุตรงนู้นนะโอ้โหไซส์นี้เอาได้เลยฮะ เต็มปากนะครับ เนี่ยเหยื่อปลอมนะเต็มปากเลยครับ งานไม้นะ ไม่นึกว่าจะมีไซส์นี้เหลืออยู่นะครับนี่ครับ โดนครับนะตัวที่สองครับที่เดิมเลยครับ นี่ฮะ ไซส์แว้นนะ อีกตัวฮะไซส์แว้นนะดูฮะจากจุดเดียวกันนะฮะตี สวยงามเลยครับ นี่ฮะเต็มปากอะไซส์ที่สวย แต้มที่สามนะหลุดไปตัวไม่งั้นสี่แต้มนะ โอ้ยจะหลุดอีกขึ้นก่อนขึ้นก่อน ยังไม่ได้ขยับนะครับโอ้ยสามแต้มแล้ว โอเคสวยงาม สรุป3แต้มครับเช้านี้ครับ3แต้มสวยๆนะ โอเคครับ